เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวนะ นี่เธอ
อ้าว
เดี๋ยวเธอ เธอเอาเงินที่ไหนมาเติมเกม
อย่าตี
เธอเติมเกมทำไม
อยากเติมมันมาแล้ว
โอ้เธอ เงินเธอ เธอรู้ไหมว่าเงินมันมีค่าขนาดไหน
แล้วเธอเราเติมไหมล่ะ
เอามาเติม เขาไม่ได้เติม ไม่ได้เติมจริงๆ
เติมเห็นชัดๆเลย
ไม่ได้เติมเนี่ยไม่เออไม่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 ได้เติมเลยนะเห็นไหม
แต่ชุดนี้มันไม่เคยจะมีกิจกรรมเอเวนตามันก็ไม่มีไอไอไอหมวกเนี่ยมันก็ไม่ต้องไม่มีมันก็แบบเนี่ยมันไม่มีมีมันมีแต่ในร้านค้าพี่ชาวาซื้อมาแน่นอนเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ แต่เขาไม่เคยเติมเกมนะ
อย่างสปอรี่เนี่ยสปอรี่เนี่ยเห็นไหมสปอรี่เนี่ยสปอรี่เนี่ยนั่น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 
เฮ้ยแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยเธอเธอขี้ตรงนี้ทำไม เธอขี้
นี่มันสโตนนี่ นี่มันสโตนนี่
เนี่ยนะเนี่ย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 นี่น้องน้อง
นี่สโตนี่นี่สโตนี่
น้องสตูนี่
ปุ่งดึงก็เลยส่งเสียงมาแล้ว
เฮ้ยเธอ
อะไร
เราคิดว่าเราเติมเกมเนี่ย
อืม
เรา เราไม่ไปแบ่งใครเลย เติมคนเดียว
เฮ้ยทำไมทำไมเขายังไม่ได้ทำไมเขาใช้นี่ภาพนี้วะ
ไม่รู้สิช่างมันเถอะ
ไม่ใช่งั้นเถอะ
เอาละเธอเรามาเต้นโชว์เต้นโชว์กันเต้นโชว์เต้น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 
แต่ตลอดตลอดตลอดแต่แต่แต่
เต้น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  เต้นเต้นเต้น
โอ้ยเขาลืมใช้นี่หว่าลืมไป
ปานอัศนีกับฟุน
ไปแวบ ลืมใช้ลืมใช้
ไปแก ยืน โอ้โห
แต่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 นั้น
เอ้ย หวี มีท่าใหม่มาด้วยท่าใหม่เยอะเลย โอเค
เปะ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 
เอาล่ะ แต่ถ้าตอนนี้ถามว่าสวนผมไปถึงไหนใช่ปะสวนผมก็คงจะไปถึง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  ถึงตรงอัปเกรดนี่แหละตรงนี้ผมก็คิดว่าผมจะอัปเกรดมันเนี่ยไหม
เธออยู่ไหน
จะมาละเขาอยู่นี่เขาอยู่ที่อะไรนะที่ปลูกผัก
จริงเหรอปลูกผักสวนครัวเหรอ มาแล้ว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 
นี่นี่นี่ไง ไง
พี่ชอบปลูกผักอะไรบ้าง
เขาปลูกต้นไม้ เขารักโลกไง
ไหน
อ่ะแล้วถามว่าบ้านผมใช่ไหมบ้านผมนี่ไปได้ไปไกลเลยนะไปไกลอะไปไกลละ
นี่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 
ไม่ถึงไม่หมายถึงว่าบ้านหลักผมนะไม่ใช่บ้านเอาชีวิตรอดเลย
ขอโทษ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 
บ้านนี้บ้านนี้ไม่ถึงอ่ะ ไม่ใช่ มาดูนอกบ้านกันดิ นี่นอกบ้านนะครับนอกบ้านนี่ก็จะเป็นสวนของผม
หิวมันไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
ไม่มี
หิว
นอกนี่ก็จะเป็นสวนของผมเองนะครับโอ้โหนี่คือ
อ๋อกินน้ำในนี้ได้ปะ
ใช้งบงบล้าน งบล้านในการซื้อสวนทั้งหมดนี้มาเลยนะ
อืม
เสียเงินไปล้านกับไอ้สวนเนี่ยไอ้สวนเนี่ยไอ้สวนเนี่ยหมดเลยเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้นี่เลยแพงสุด รู้ไหมว่าผมเอามายังไง ผมแค่เอาไปซื้อไงซื้อซื้อท่อนไม้มาทีละท่อนแล้วก็ซื้อใบมาทีละอันก็เอามาวางวางวางแปะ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 เสียไปแสนละ
อืม
อย่าไปดื่มน้ำ
อะไร
อย่าบอกนะว่านั่นมันมันมันมีฉี่ไก่ด้วยนะ
ที่นี่ไม่ได้เลี้ยงไก่
ใช่ไงเขาเขามักจะพาไอ้พวกวัวพวกไก่ที่มันอยู่ตรงนั้นมากินเนี่ย อันนี้ว่ามันไม่เป็นน้ำไม่ไม่สะอาดไงมันไม่ได้เป็นน้ำที่เอาไว้ตักน้ำมันเป็นเอาน้ำไว้ให้สัตว์กิน
อ๋อ
อ่าส่วนห้องน้ำก็
เขาไม่รู้ไง
เธอ ยังไงนี่ไงเมื่อกี้เธอขี้ลาดอ่ะเธอขี้ดิ
โอ้นี่ไง นี่มันไม่ใช่กี้
วิล้างอ่างล้างมือเขาอย่างเล็กอ่ะเธอ
โอ้ยเขากินน้ำในนั้นได้ปะ
คิดว่ากินก็กินดิ อาจจะมันมันอาจจะมาจากน้ำโคลงที่มีคนขี้แล้วไหลไปก็ได้
โอ้ยแล้ว พี่โจกลับมาที่ไหน
ข้างนอกนี้เฮ้ยเธอ เราคิดว่ามานี้เราไปเล่นแมปสักแมปกันไหม
ปื้มแบบอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อ่าผมลืมบอกไปเลยว่าช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆแล้วกันนะเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย
ลงไม่ได้ลงคลิปมาเป็นหนึ่งเดือนคิดถึงนะ
มาเป็นเดือนมาเป็นอาทิตย์ละ
คิดถึงนะนะคิดถึงนะ
รู้ไหมที่ผมลงไปล่าสุดอะที่มันเป็นเอาชีวิตรอดโหมดเลยนะโหมดจำกัดอันนั้นอันนั้นผมแคสตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วนะอาทิตย์จริง
ตะละตะเตียวเตียว ตะละตะเตียวเตียวตะละตะตะละตะตะตะเตียวเตียวตะละ
คือช่วงนี้มันไม่ว่างอะคือช่วงเนี้ย
อะไร
ช่วงนี้คือผมอะมัวแต่อะไรนะมัวแต่ มัวแต่สมัครเป็นนักพัฒนาแล้วก็ทำแมปนะครับ คือตอนนี้ผมได้เป็นนักพัฒนาแล้วแหละอ่าเดี๋ยวผมได้เป็นนักพัฒนาแล้วยืนยันตัวตนก็ยืนยันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นนักพัฒนาเต็มตัวแล้ว นี่มัน น้องสปอรี่กับสโตนี่สโตนี่ดำมากโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดินรวมร่าง ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 
น่ารักออกมันน่ารักออก
เราลองไปเข้าแมปอื่นดีไหม
แมปอะไรอ่ะ
แมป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 เอ้ยใครตุกตุกตักตักอะไรเนี่ยนะ
แมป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  เออนั่นแหละใครดูตุกแตกแตกวะ
ตุกตุกตักตักตุกตุกตักตัก
สตอรี่หรือเปล่า
ใช่สปอรี่อยู่ตรงนี้
นั่งด้วยไม่ใช่อาจจะมีคน
เฮ้ยใครอะ
ใครอ่ะ
เฮลโล ใครเจ็บใครได้ป่วยแถวนี้เปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้เจ็บใครได้กด อาจจะเป็นปั๊ปปี้ของเธอก็ได้
ดับบี้เอ้ย
เมื่อกี้เขา
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่าง ออกมาจะแถวตัวเรา อะไรลบห้าเธอเป็นไรเธอ
ไม่ได้เป็นไร
มาจากเธออะ
จริงเหรอ
หน้าลบห้าลบห้าจากเธออะ
บ้า
ออกมาลงมาลงมาลงมาดิ น่ะ เธอลบห้าลบห้า
จริงเหรอ
เธอเป็นอะไรอะ โอเคผมจะเล่นแบบนี้แล้วกันนะหลบหนีสุดอันตรายคนสร้างก็คือผมนั่นเองนะครับจะเปิดออนไลน์ที่หกคงไปเลยเธอเตรียมตัวเข้านะ
โอเค
อ่ะออนไลน์หกคนไปเลย ดูสิว่าใครจะได้เข้ากล่อง อ่านี่คือแมปที่ผมสร้างเองนะครับ สดๆใหม่ๆเลยน่าจะสักอาทิตย์ที่แล้วเลยแหละเพิ่งสร้างเสร็จ อุ้ยคนเข้าเยอะเลยเธอ เขาชวนเธอก่อนนะ เธอไหนไปเนี่ยเธอ ไม่เธอเลย ไม่เธอ
เขาชื่อโมโดทีไง
ในไงไม่เห็น เร็วเธอเร็ว
อืมไม่ได้เหรอ
เข้ามาเร็ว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 เขาลองถึงอยู่ เขาลองอุ้ยคนนี้มีบับบี้เขาลองเขาลองถึงอยู่ เร็ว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 อุ้ยค่ะ ค่ะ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 
ไม่ดีด้วย
เมื่อกี้เขาสุ่มได้อะไรอุ้ยเขาสุ่มได้ไก่ย่างนี่มา ขอบคุณครับ แบนเดอร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยปิดเสียงเกม ปิดเสียงเกม โอ้ยมีคนตีเธอมีคนตีเธอเธอเราว่าเรารีบไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากตายเหรออยากตายเหรอ
เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าเธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่พวกนี้มันไม่รู้จักสัมมาคารวะ
เฮ้ย เฮ้ยเราไปกันเถอะเขารอเธออยู่ไปไปเขาฉันรอฉันรอ
ฉันรอเธออยู่อ้า
กินไก่หน่อยไหม
ฉัน
กินไก่หน่อยไหมกินไก่หน่อยไหม เธอเธอเธอต้องกระโดดนะเธอต้องกระโดด
โอเคซื้อมาค่ะ
โอเคครับ ไปกัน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 
ว่า การกดอันแสนจะอันตราย
เธอเธออะไรอ่ะเธอ <laughs> เธอทำอะไร เมื่อกี้เธอซื้ออะไรอ่ะอุดหนุนเขาอ่ะ
อ่ะฮะ
เมื่อกี้เธออุดหนุนเขาเธอซื้ออะไรอ่ะ
ตะขอกรงเล็บ
ตะขอกรงเล็บ
เพื่อโกง
เพื่อโกงเอานะ จิบไปไปไปตรงนี้กัน ลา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 
โอ๊ยทำไมวะ มันแบบมันเร็วเกินไปอ่ะแบบมันบักอ่ะ
เธอต้องกระโดดไม่ถึงไง อันหนึ่ง
มันบัก
รู้สึกวันนี้นี่จะไปด่านนั้นแล้วนะครับโอเครอรอย่า นี่นี่นี่โหดจังนี่นี่ชื่ออะไรอ๋อนี่นี่ ล็อกอินได้แค่หนึ่งวันนะเนี่ยโหดจุง รอเธออยู่ ไอชุดขาวเหมือนหัวร้อนอ่ะเออชุดขาวนี่ใจเย็นหัวร้อน <laughs> หัวร้อนแล้วก็ออกไปเลย วันนี้นี่ไปถึงด่านตรงนู้นเลยอ่ะ นี่นี่เทพ เทพมาก
วิลงมาที่ถึงแล้วจ้าเป็นการโกงที่สุดยอดมากเลย
เป็นการโกงที่สุดยอดเลย ชอบ
ว้าวชเวฟชเวฟนี่นี่เข้ามาแล
จุบ้
วเข้ามาแล้วการโกงที่สุดยอดมากเลย
จิบ ว้า ตก
วันนี้พวกเธอรีบหนีไป จับเพื่อนฉันเร็วฉันจะป้อนเจ้านี่
ตอนนี้นิ่งก่อน
ไว้เอง
ไม่รอเขาก่อน แล้วเขากล่องแป๊บนึงอ้า ในที่สุดก็จะถึงแล้วโอ้ถึงเก้าสิบเลยวันนี้พวกเตอร์รีบหนีไปแล้วฉันจะตั้งเจ้านี้ไว้เอง โอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil นี้นี่นี่นี่ฉันขอโทษนะ ขอเชิญเธอออกไปก่อนแล้วกันนะนี่นี่
ทำไมอ่ะ
เราจะอะไรนะเราจะเราจะ
เอือ
<laughs> จะ spoil ทุกคน เธอถ้าเธอไปตรงนี้นะเธอจะเหลือเลือดแค่สิบ
อ๋อใช่
อ้า
เลือกแล้วทำไมเธอต้องตั้งให้เลือกแค่สิบด้วยอ่ะ
ก็มันจะเป็นการโกงไงล่ะ ว่ายากพอสมควรนี่นี่ไปถึงตานู้นแล้ว
เออ
นี่นี่โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ตึ๊ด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 
ปีนไประวังนะหลบหลบไปดีมันติดหลังคาเด้อ
โอ้ยแล้วเข้าเว้ย
เธออย่าบินให้ชิดหลังคาเธอต้อง จริงจริงจริงๆใส่เข้ามาก็ได้นะจริง จริงๆใส่มาก็ผ่านนะถ้าเธอหลบหลีกหลังหลังคา หลังคา อุ้ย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 
พี่ชายพี่ตัวเอง
อีเฟสตัวเองเกิดไหมเออ
พี่ตัวเอง
กัน ไปหางสวิกกังนะ
อาจารย์นี่ทำไมก็ สิบด้วยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนดีนี่เอาไปแล้ว อันนี้ก็เปิดแล้วด้วยอ๋อนี่ไง ขอบคุณมากมากนี่นี่ แกจับตัวมังนี่ไปเอาแล้วนี่นี่ก็ฆ่ามันแล้วด้วยอันนี้ก็เปิดตรงนี้ นี่นี่กำลังฆ่าตรงนี้ยังไม่สำเร็จใช่ปะ นี่เองจ้า
ทำไม
เจ้าเจ้าจิ้ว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 เราฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวนี้ นี่ฆ่าตัวนี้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 บอกเลยว่ามันตีติดผิดนะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละตัวนี้มันโหดนะครับโอ้โห เป็นบอสใหญ่เลยมันชื่อว่าปีศาจลาวาแล้วมันก็เป็นแมงป่องลาวาด้วย เออ
ชู
ปัง เรายากก่อน ไปกัน เยลลี่พวกคุณเป็นใคร
ค่ะ
โจร พวกเราคือโจรจะมาจับพวกแกไงล่ะ ภาคสองเออภาคสองนี้กำลังทำอยู่นะครับรอปลดรอคอยไปกันเถอะ
ภาคสามมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ภาคสอง
ภาคสาม
ภาคสามยังไม่มามีภาคสองยังทำไม่เสร็จเลยภาคสามจะมาได้ไงล่ะ
อื่นดิ
อ้าวล่ะสำหรับว่าคลิปนี้ก็บอกแค่นี้ก่อนนะเป็นการรีวิว map ไปในตัว โอ้แล้วก็เป็นการ spoil map ด้วยนะ เมื่อกี้นี้นี่นี่นี่ที่ไล่ออกเนี่ยเราไม่ได้เราก็ตั้งใจนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่ามันแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆแล้วพวกเราจะ spoil map ให้กับท่านผู้ชมเราไม่ได้ ต้องการให้ อันนี้กันไปเนาะโอเค เข้าใจกันเนาะ คนโหลดก็สิบเก้าคนละเยอะขึ้นเยอะขึ้นอุ้ย แฟนคลับสามสิบหกจริงๆตอนนั้นแฟนคลับประมาณ สิบเอ็ด สิบสองไม่ดีประมาณเก้าคนครับตอนนี้เพิ่มมาเป็นยี่สิบคนเลยว้าวดีจริงๆโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีขอตัวลาไปกันนะครับ